ท่านผู้มีเกียรติครับ คุณสัญญาคุณากรและคุณสุรินทราภูตังวัฒนา
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดการประกาศผลรางวัลนาฏราชครั้งที่1ครับ
แม่ชอบเสียงพี่จริงๆตอน
ครับ
ครั้งที่หนึ่งครับเนี่ย
มันเป็นการแสดงความมั่นใจครับครั้งที่1ลองคิดดูนะครับถ้าหากเรามามีโอกาสได้ไปประกาศรางวัลนี้ในครั้งที่360 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประกาศผลรางวัลนาฏราชครั้งที่360สุดๆนะ
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขมาก
พี่
อะไรครับ
มันดูอ้อยไปตั้งแต่ตอนพี่จิกเท้าแล้วค่ะ
จริงป่ะ
มันอ้อยไปนิดนึงพี่ให้หนู
ผมชอบท่านี้มากผมอยากเจอคนที่คิดท่ามาก
ให้ ขออีกทีขออีกที
ครั้งที่300
60
นะ
อย่าเลยดีกว่า
แล้วก็ชอบคนที่กล้าทำเป็นคนแรกถือว่าใจถึงมากครับ <laughs> นะ
เอาเข้ารางวัลเราดีกว่าค่ะพี่ดูค่ะเป็นการประกาศรางวัลสำหรับ
นี่เป็นรางวัลที่เป็นความภาคภูมิใจของคนในวงการโทรทัศน์มืออาชีพ
ใช่ ใช่ ค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจของคนในวงการวิทยุมืออาชีพ
ใช่แล้วค่ะ
ทุกๆคนนะครับคงจะเห็นได้ว่าความตั้งใจของเรานั้นนี่เป็นรางวัลที่เป็นรางวัลของคนไทย
ค่ะ
วงการบันเทิงไทยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การแสดงเริ่มต้นเมื่อสักครู่นี้ก็ไทย
ต้องบอกว่าเราอยากให้งานในคืนนี้เนี่ยเป็นแบบกันเองอบอุ่นแล้วก็ดูความเป็นไทยอย่างที่พี่ดูบอก
ตัวรางวัลตัวโทรฟี่เองนะครับไปแอบดูมาแล้วเป็นนางรำที่สวยงามมากเป็นแบบไทยๆ
ค่ะ ใช่ต้องบอกว่าเป็นการออกแบบที่เราสองคนเห็นนะคะเรารู้สึกว่าอยากเป็นเจ้าของ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปสู่การประกาศผลรางวัลนั้นเราก็มีสิ่งไทยๆที่น่ารักที่เกี่ยวกับงานในวันนี้เกี่ยวกับท่านผู้มีเกียรติที่กรุณาเดินทางมาร่วมงานในวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาฝากกัน
เชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดนี้ครับ
เชิญค่ะ
ยังเหรอ
เอาร้องเลยหนูร้อง
ชาหงงอชาหงงอยสวัสดีค่ะพี่น้องพักพวกเพื่อนพ้องและบันเทิงไทย วันนี้มากันพร้อมหน้าต่างคนก็มากันอย่างเต็มใจ ดาราแล้วก็มากันมากเอาดาราแล้วก็มากันมากหญิงชายหลายหลากหล่อสวยมากหลายชะ
นน
อ่ะ
นั่งตรงไหนคุณเคนนั่งตรงไหนคุณเคนธีรเดช
หาใคร หา มองไปสิตาดีหรือเปล่า
ตาไม่ค่อยดีแต่อยู่กรุงเทพมองเชียงใหม่ไม่เห็นแล้วด้วย
โว้ยนั่นก็เกินไป
นนแน่คุณเคนธีรเดช
มีอะไร
นั่นแน่คุณเคนธีรเดชเห็นแล้วอยากจะเซกกันอย่างเต็มใจ
มีอะไรอ่ะ
อ้าว
จะถามอะไรเขา
ก็แบบสาวๆก็พากันปลื้ม
อ้าวเขาหล่อ
สาวๆเขาพากันปลื้ม เอ๊ะเขาลืมกันหรือยังไง
ลืมอะไร
ก็คุณเคนน่ะเขามีภรรยา
รู้
คุณเคนเขามีภรรยาเป็นพ่อคนแล้วหนาไม่รู้บ้างไหม
เอ้าแล้วแกจะไปโกรธอะไรเขา
คุณดูเขาก็เป็นพ่อคนน่ะ
อ๋อใช่
ก็คุณดูเขาก็เป็นพ่อคนไม่เห็นมีใครมาสนแกสักเท่าไหร่
โอ้ย เอ้า บอกให้เอาบุญกันนะคุณพ่อ เออ บอกให้เอาบุญกันนะคุณพ่อ
ยังไงจ๊ะ
มานี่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 
อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ
ฮะ
ก็พี่ดูเขาไม่หล่อเท่าพี่เคนก็ยังไงเอชา เอชาชาละชาชาชาหน่อยแน่ มาที่คุณกบ สุวนันท์ไหนอยู่ไหน
มั่วไปก่อน
ที่คุณกบสุวนันท์เป็นแฟนเขาถามแล้วกันจะว่ายังไง
ถามยังไง
เอ้า เมื่อไรจะมีข่าวดีเอาว่าจะมีเบบีให้ชื่นอกชื่นใจ ว่าไงคะ
อ้าวนี่ถ้าทำอะไรไม่ถูกนะ
อะไรเหรอ
นี่ถ้ายังทำอะไรไม่ถูกก็บอกให้คุณบุ๊กโทรไปถามคุณเคนได้
แน่ โทรไปเรื่องอะไร
เอาคุณเคนก็มีบุตรสองบุตรแล้วนะ
โอ้
นี่คุณเคนก็จะโผล่มาอีกบุตรหนึ่งแล้ว
แสดงว่าไม่มีไง
ไม่มีบุตรเหรอ
ไม่มีน้ำยา
อย่าไปยุ่งเขา
เอาเหรอเอ้าไหน
พี่ออฟเห็นแวบๆพี่ออฟ
ไหนพี่ออฟอยู่ไหน
พูดถึงพี่ออฟสักหน่อย
นี่
พูดถึงพี่ออฟแกสักหน่อยวันนี้จะร้องเพลงชอยไอ้ผู้กำกับใหญ่
แน่ โอ้โห
พูดออฟ พี่ออฟพูดแล้วอย่าโกรธกันนะ
เอานะทำไมอ่ะ
พูดแล้วก็อย่าโกรธกัน
นะ
แกไม่ชอบห่างบ้านแกสักเท่าไหร่
แน่ทำไมเหรอ
อ้าว ก็พี่ออฟนะแกกลัวแดง
แน่ ไม่เอานะกล้วย
พี่ออฟแกกลัวแดง
เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรแอบแฝงแดงธัญญาก็ยังไง
เอาเอทา เอทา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  อร่อยแม่
หน่อยแม่
เอา กลับมาละที่แพนเค้กนี่สีเขียวเลยเห็นเลยนี่
แม่เด่น
กลับมาละที่แพนเค้กเธอเป็นยอดนางเอกเหรอของคนไทย
สวยเหมือนเมียผมเลยแพนเค้กเนี่ย
โอ้เมื่อไหร่
เมื่อ
ทุเรศ
25 ปีที่แล้วนน
ทำงานละไม่กี่ปีรับโฆษณาทีแซงพวกพี่ไปพรีเซนเตอร์ได้เกือบทุกอันเอ้าพรีเซนเตอร์ได้เกือบทุกอันแชมพูยาสีฟันยันผ้าอนามัย
เป็นอะไรบ้าง โอ้โห โอ้ย
เป็นไงล่ะ
เอาซะเห็นภาพเลย
ก็มันได้ทุกอย่างจริงๆมันก็ต้องให้เห็นภาพกันเลย
พูดไปก็ไม่เห็นแปลก ใช่ไง พูดไปแล้วก็ไม่เห็นแปลก
ทำไมล่ะ
ขนาดครีมส้นเท้าแตกหนูแหม่มยังขายกระจาย
เอชา เอชา
ชา
ชาลาชาชา
ชาชาชาหน่อยแม
อร่อยแม่
่ จบแล้วไปเถอะน้อง
ขอบคุณเลยกับกล้วยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
โอ้โห
คุณกล้วยเชิญยิ้มแล้วก็คุณจอยชวนชื่นค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะครับนี่ก็เป็นการแสดงชุดแรกของเรานะครับสองศิลปินนะครับ
ค่ะ พี่คิดว่าพี่ทำได้ไหมคะ
เอาลำตัดมาโอ้ยถ้าเป็นเราเหรอ ล่มแล้วสิใครจะทำได้ล่ะ วันนี้ก่อนที่จะเริ่มรายการนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมการถ่ายทอดอยู่ทางไทยทีวีสีช่อง3อาจจะมีความรู้สึกหนึ่งว่า